ตัวแรกครับก็เลือกกันกุลครับจะเห็นว่ากันกุลเองเนี่ยราคาหุ้นก็ปรับตัวลดลงมาพอสมควรนะครับแต่ว่าการลดลงมาของกันกุลเนี่ยก็ต้องถือว่ามาอยู่ในโซนซื้อที่น่าสนใจขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเริ่มเห็นการฟื้นตัวของราคาหุ้นซึ่งเราคิดว่าถ้าไปดูราคาเหมาะสมอิงที่ตลาดทำเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก บาทเพราะฉะนั้นจากโซนปัจจุบันที่ สี่บาทสิบหก เราจะเห็นว่าจุดที่คนติดอยู่เยอะๆก็คือสัก สี่บาทเจ็ดสิบ แปดสิบ แถวนั้นขึ้นไปนะครับนั่นก็แปลว่าเราก็ลุ้นการฟื้นตัวจากราคาปัจจุบันแถว สี่บาทสิบ กว่าๆเนี่ยขึ้นไปสักโซนประมาณ สี่บาทเจ็ดสิบ แปดสิบ มองว่ากรอบตัวนี้เป็นกรอบการลงทุนที่น่าสนใจสำหรับตัวของท่านกันกุลครับตัวที่สองก็จะเป็นการเก็งกำไรในตัวน้ำตาลนะครับหรือว่าตัว
ค่ะ
เค เอส แอล ถามว่าทำไม เค เอส แอล น่าสนใจนะก็ต้องบอกว่าภาพของปีนี้ครับน้ำตาลเองน่าจะมีผลประกอบการที่ค่อนข้างที่จะดีส่วนหนึ่งก็คือการหีบอ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยของปีนี้เราจะได้ปริมาณที่มากที่สุดในรอบประมาณสามปีเลยหลังจากภัยแล้งเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายลงไปอันที่สองก็คือถ้าเราไปดูราคาน้ำตาลตลาดโลกก็จะพบว่าเพิ่งทำนิวไฮไปในระดับรอบประมาณสักหกปีได้นะถ้าเราไปดูชูการ์เราก็เห็นว่าราคาน้ำตาลซึ่งอยู่ประมาณแถว สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด มานานพอสมควรเนี่ยวันนี้ทำนิวไฮไปอีกแล้วอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดเก้า แล้วก็ยังเป็นการเดินหน้าขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูตัวราคาน้ำตาลกับหนึ่งทั้งปริมาณการผลิตที่สูงในรอบสามปีแถมราคาน้ำตาลก็เป็นการสูงในรอบหกปีเนี่ยก็แปลว่ากำไรกลุ่มน้ำตาลปีนี้โดยเฉพาะไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองน่าจะอลังการงานสร้างมากทีนี้มันก็จะเป็นความยากนิดหนึ่งว่ามันดีแบบที่ทุกคนรู้ว่าดีครับแล้วก็ดีแบบที่รู้ว่าหลังจากกำไรดีมากๆในช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไปแล้วเนี่ยสามกับสี่มันจะเหี่ยวเพราะว่าเป็นช่วงที่มันหีบอ้อยไปเสร็จหมดแล้วนะครับดังนั้นก็แปลว่าการเก็งกำไรในกลุ่มพวกนี้ก็คือต้องมีการวางกลยุทธ์ในการเก็งกำไรด้วยเช่นเดียวกันเก็งกำไรถึงประมาณสักไม่เกินช่วงกลางปีครับแล้วก็ตั้งสต็อกในการเก็งกำไรไว้ด้วยแต่ว่าด้วย upside จากราคาน้ำตาลกับปริมาณการผลิตปีนี้ต้องถือว่าผมคิดว่าหุ้นน้ำตาลหลายๆตัวน่าสนใจจริงๆครับก็ถ้าเราไปดูหุ้นในกลุ่มน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อ เค บี เอส ก็จะเห็นว่าราคาขึ้นมาค่อนข้างจะเร็วตัว บี อาร์ อาร์ นะครับก็จะเห็นราคาที่ปรับตัวขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเช่นเดียวกันดังนั้นตัวของตั้ง เค เอส แอล ซึ่งเราคิดว่าวันนี้ต่ำ book value ที่ สี่บาทแปดสิบ อยู่ค่อนข้างจะเยอะเนี่ยก็มีเป็นตัวหนึ่งที่มีลุ้นในการฟื้นตัวที่ดีเช่นเดียวกันนั้นตรง เค เอส แอล เองเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะมีโอกาสลุ้นการฟื้นตัวครับก็เก็งกำไรในกรอบ สามบาทสิบหก ถึงโซนประมาณแถว สามบาทหกสิบ แต่จริงๆแล้วเราลุ้น สี่บาทห้าสิบ ซึ่งก็ยังต่ำกว่า book value ที่ สี่บาทแปดสิบ ครับ